เรามาเริ่มต้นเรียนการสร้างเว็บกันก่อนนะฮะ วิธีการที่ผมจะนำมาเสนอเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ว่าเรียนแล้วต้องทำได้แล้วใช้เป็นด้วย เพราะฉะนั้น เมนูต่างๆนะครับที่ผมจะอธิบาย ไล่จากนี้ไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่เราทำงานด้วยจินตนาการก่อนนะเรามีการสร้างภาพของกันว่า ภาพที่เราต้องการเนี่ยมันคืออะไร ภาพสุดท้ายของการเรียนครั้งนี้คุณต้องการอะไรจากการเรียนครั้งนี้ ก็คือคุณต้องการที่จะมีเว็บที่เป็นตัวตนของคุณ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นการที่จะสร้างเว็บที่เป็นตัวตนของเราเนี่ยถ้าเราเนี่ยเข้าไปศึกษากลไกแล้ว setting เรื่องต่างๆนะฮะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์เยอะมาก จนกระทั่งเราเองเนี่ยกว่าจะเจอว่าสร้างให้มันเป็นในรูปแบบที่เราต้องการจริงๆ จะใช้เวลาเยอะมาก ผมจะกลับทางให้พวกเราเรียนนะฮะ สร้างรูปแบบที่เราเป็นจินตนาการเป็นตัวตนของเราก่อนนะฮะทำเว็บที่ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่เป็นของเราจริงๆ ให้ได้ซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราค่อยมา setting ในส่วนของรายละเอียดนะครับ เราสามารถจะเซตกันได้จนในระดับเป็นโปรเป็นนักเขียนเว็บก็ยังได้ เราสามารถที่จะจัดการเว็บเนี่ยขึ้น host นะครับ แล้วแก้ไข login ต่างๆ แก้ไข plugin ต่างๆ เราทำถึงขั้นนั้นได้ แต่ถามว่า ในฐานะนักการตลาด เราเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าเราเป็น webmaster หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ เราเองเนี่ยเราจะใช้ใน ลักษณะที่พอเหมาะพอควร แต่ในเรื่องของการเรียนเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องเบรกนะครับ หลังจากที่เราเอามาใช้ตัวนี้เป็นเครื่องมือแล้วนะครับ เราค่อยไปเรียนต่อเหมือนกับเราเรียนวิชาชีพในระดับปริญญาตรีเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ การจะไปค้นคว้าเรียนต่อในระดับโทในระดับเอกเนี่ย เป็นเรื่องที่สร้างเสริมศักยภาพให้ตัวเราในภายหลังได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากให้พวกเราเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีเว็บที่เป็นตัวตนของเรานะครับ ใครอยากได้ไลฟ์สไตล์แบบไหน เป็นเว็บที่ present ตัวเองนะว่าตัวเองนะเป็นนักเขียนนะว่าตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะว่าตัวเองเนี่ยมีตัวตนในด้านความสามารถต่างๆ อะไรบ้าง เรามาได้เว็บตัวนั้นใช้ก่อนนะครับ เชิญนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูวิดีโออย่างแรกนะที่ผมจะทำให้ก็คือว่า ผมจะบอกให้พวกเรา รู้จักวิธีการในการที่จะ ขอเปิด การใช้เว็บฟรีกับ WordPress ก่อนนะฮะ เชิญครับ